สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับแล้วก็ ดาวโจนส์สตาร์นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับมันจะมีแค่ สองดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์ปกติงดออกผลรางวัลนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของวันนี้นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ ยี่สิบสี่กันก่อนนะครับ ดาวโจนส์ วี พี นะครับผมให้เด่นไปที่ เก้า และก็ศูนย์นะครับสูตรฟันไปที่ เก้า ผล สอง หนึ่ง สาม สี่ แปด นะครับในส่วนเด่นสองตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่แปดหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็หนึ่งหลักสิบบนแล้วก็สี่หลักสิบล่างนะครับมาทั้งสามตัวนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวสำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับ ดาวโจนส์สตาร์นะครับผมให้เด่นไปที่แปดแล้วก็เก้านะครับสูตรฟันไปที่เก้า ตามสูตรคำนวณนะครับให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามแล้วก็เลขพี่น้องไว้ด้วยนะครับผล หก แปด หนึ่ง สาม ศูนย์นะครับก็เข้ามาที่แปดหลักสิบบนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะสองตัวแปด หนึ่งบนนะครับ ก็ถึงแม้ตัวเน้นตัวฟันจะไม่มานะครับก็มาตัวรองนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็ สายเจาะด้วยนะครับก็มาแปด หนึ่งบนนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ศูนย์หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็สามหลักสิบล่างและก็หกหลักร้อยบนนะครับในส่วนเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็มาทั้งสามตัวเช่นเดียวกันกับแนวทางของดาวโจนส์ วี พี นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของ หุ้นดาวโจนส์สตาร์นะครับก็เดินต่อจากเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ในส่วนของดาวโจนส์ วี พี นะครับก็พลาดไปสำหรับเด่นสองตัวนะครับแต่ว่าเด่นสามตัวยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ เรามาดูแนวทางนะครับของวันนี้กันต่อนะสำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับ เด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่สี่และก็ห้านะครับสูตรฟันไปที่สี่ตามสูตรคำนวณนะครับให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ชุดหลักนะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หก ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าหก ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่ เก้าสี่ศูนย์ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่หก เก้า และก็สองนะครับสำหรับสี่และก็ห้านะครับเด่นสองตัวนะครับไม่ชนกับเด่นสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับเพราะให้ ถ้าในกรณีที่สองสูตรไม่ชนกันนะครับให้เพื่อนๆระวังนะครับอาจจะมาเป็นชุดสองตัวได้นะครับอาจจะมา สี่หก สี่เก้า สี่สอง หรือ ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง นะครับ ก็ยังไงก็ให้ระวังกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสี่และก็ห้านะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมให้เน้นไปที่สี่ตามสูตรฟันนะครับ และก็รองไปที่ห้า ตามลำดับนะครับแล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามด้วยนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ สี่สิบ นะครับแล้วก็ สี่สิบหก แล้วก็รองไปที่ ห้าสิบ ห้าสิบหก สำหรับชุดสองตัวนะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวของ หุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับสูตรฟันไปที่ สี่สิบ นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับแล้วก็ชุดรองนะครับ ให้ระวังชุด สี่สิบหก ไปด้วยนะครับแล้วก็ชุด ห้าสิบหก นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าในกรณีที่สองสูตรไม่ชนกันนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสองตัวได้นะครับ สี่หก ห้าหก นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะมาเป็นคู่สองตัวของหุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับนอกเหนือจากชุดเม็ดเดียว สี่สิบ นะครับ ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้น สี่สิบ ชุดเม็ดเดียวนะครับแล้วก็รองมาที่ สี่สิบหก รองมาที่ ห้าสิบ ห้าสิบหก ตามลำดับเช่นเดิมสำหรับชุดสองตัวนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับผมให้เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับให้เน้นไปที่ เก้าสี่ศูนย์ นะครับชุดนี้ในสูตรย่อยนะครับมีชนกันหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้น เก้าสี่ศูนย์ มีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับให้เพื่อนๆรองไปที่ แปดสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็รองไปที่ สองสี่หก ตามลำดับสำหรับชุดสามตัวนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่หกนะครับแล้วก็รองไปที่เก้า รองไปที่สองตามลำดับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่หกนะครับสำหรับเด่นสามตัวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับชุดสองตัวนะครับผมจะชอบไปที่ สี่หก ห้าหก นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากเมื่อคืนพลาดไปนะครับ เรามาต่อกันที่แนวทางของหุ้นดาวโจนส์สตาร์นะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่สองแล้วก็สาม สูตรฟันไปที่สองนะครับ สี่ชุดหลักก็จะมีสอง ห้า สอง หก สาม ห้า แล้วก็สาม หกนะครับชุดสามตัวสูตรฟันไปที่ แปด สอง ห้าเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ห้า แปด และก็หนึ่ง สำหรับเด่นสองตัวนะครับสองและก็สามนะครับไม่ชนกับเด่นสามตัวนะครับถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับก็คล้ายๆกับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังนะครับอาจจะมาเป็นชุดสองตัวได้นะครับอาจจะมาสอง ห้า สอง แปด สอง หนึ่งหรือ สาม ห้า สาม แปด สาม หนึ่งนะครับ สำหรับสอง ห้า สาม ห้านะครับจะอยู่ในชุดเจาะสองตัวนะครับชุดตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับแล้วก็สอง แปดนะครับถึงแม้สอง แปด สอง หนึ่งนะครับแล้วก็สาม แปด สาม หนึ่งอาจจะไม่มีในชุดเจาะสองตัวนะครับแต่ก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสองและก็สามนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่สองตามสูตรฟันนะครับเพราะว่าใน ในส่วนของสองนะครับจะชนในชุด ชุดเด่นนะครับของสูตรย่อยนะครับมากกว่าสามนะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดนะครับให้เน้นไปที่สองรองไปที่สามสำหรับเด่นสองตัวของดาวโจนส์สตาร์นะครับ ชุดสองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่สองห้านะครับแล้วก็สามห้านะครับให้เน้นสองชุดนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่สองหก สามหก ก็ส่วนตัวจะชอบคู่ที่มีห้านะครับชุดที่มีห้านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าในกรณีที่สองสูตรไม่ชนกันนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสองตัวได้นะครับเพราะฉะนั้น ชุดสองตัวของดาวโจนส์สตาร์นะครับให้เน้นไปที่สองห้า สามห้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่สองหก สามหกแต่ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่าชุด สองตัวสี่ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นสองห้า สามห้าตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวผมให้เน้นไปที่สองห้านะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวของดาวโจนส์สตาร์นะครับก็ ส่วนตัวก็จะชอบนะครับสองห้า สามห้านะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่า มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวมากที่สุดนะครับถ้าเพื่อนชอบก็นำไปพิจารณาดูนะครับส่วนตัวก็จะชอบสองห้าและก็รองไปที่สามห้านะครับ ชุดสามตัวนะครับผมให้เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับก็ให้เน้นที่แปด สอง ห้านะครับ ชุดนี้นะครับในสูตรย่อยชนกันทั้งแปดทั้งสองทั้งห้านะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับก็จะเป็นเจ็ด สอง ห้านะครับแล้วก็รองไปที่หนึ่ง สอง หก ในส่วนของชุดสามตัวของดาวโจนส์สตาร์นะครับแนะนำให้นำไปใช้ทั้งสามชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นแปด สอง ห้าแล้วก็รองไปที่เจ็ด สอง ห้าตามลำดับนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ห้านะครับแล้วก็รองไปที่แปดรองไปที่หนึ่งตามลำดับสำหรับชุดเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ สำหรับแนวทางทั้งดาวโจนส์ วี พี แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนทั้งสองดาวโจนส์นะครับก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อทั้งสองดาวโจนส์นะครับก็ หวังว่าแนวทางนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับยังไงฝากเพื่อนๆสมาชิกกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ มาลงในทางของรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็แนวทางของหวยออมสินแล้วก็หวยธกสนะครับ ก็น่าจะไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมมาลงแนวทางของรัฐบาลไทยไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดรออยู่นะครับก็ รอชมนะครับแล้วก็รอติดตามแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ